แกงไข่ผำจ้า มื้อนี้แกงไข่ผำ มื้อนี้สิพามาแกงไข่ผำจ้า ได้ไข่ผำมาจากตลาด แกงไข่ผำกัน เพิ่นขายห่อละ 20 บาทจ้า แกงไข่ผำเด้อมื้อนี้เด้อ มื้อนี้จะอ่อมใส่หมูจ้า ไข่ผำเฮา เอาเนื้อหมูจ้า มื้อนี้หั่นแล้วเรียบร้อย ผักเฮาก็เตรียมไว้แล้วจ้า มีพริกเฮาทุบแล้ว ตะไคร้จ้า ผักอีตู่ ผักชี ใบชะพลู ใส่ผักตามพอมีจ้า เอาตามที่มีเนาะ เฮ็ดกันเลย เฮาก็มาลวนหมูก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เปิดไฟก่อนจ้า เปิดไฟแล้ว จะมาลวนหมูให้มันสุกก่อน ใส่พริกกับตะไคร้ลงไปเลย ลวนหมูจ้า ใส่น้ำปลาร้าลงไปลวนพร้อมกันเลยจ้า หมูนี่หั่นชิ้นตามเจ้าของชอบเด้อ ของมักแบบใดเฮาก็หั่นแบบนั้นล่ะจ้า โอ้ย มั่วมั่วมั่ว ลวนหมูให้สุกจ้า มีผักลงไปพร้อมกันกับตะไคร้นำ ก็ซ่างมันเนาะ บ่ต้องเติมน้ำหลายเด้อจ้ะ แกงไข่ผำนี่อย่าไปใส่น้ำหลาย เพราะว่าเพิ่นสิเป็นน้ำตุงลวงเกินไป น้ำเพิ่นสิเป็น คันเฮาใส่เล็กน้อย ใส่เล็กน้อยจ้ะ หอม หอมตะไคร้ ตัวนี้เฮ็ดง่ายๆจ้า สำหรับแม่คนสวยเนาะ เฮ็ดง่ายๆจ้า บ่ให้ยุ่งยาก เอาเครื่องที่เฮามีอยู่ ใส่น้ำจักหน่อยจ้า อันนี้เป็นน้ำยานางที่เหลือไว้ตั้งแต่เมื่อวาน น้ำบ่หลายโพดบ่น้อบัดนี้ กำลังเดือดจ้า เดือดแล้ว เดือดแล้วก็ใส่ผักที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยจ้า ผักชีกับใบชะพลูลงไปก่อน ใบแมงลักจ้า บ้านอื่นจักเพิ่นเฮ็ดสูตรใดบ่รู้จ้ะ แต่ว่าของข้อยก็เฮ็ดแบบนี้ ได้กินผักกินสมุนไพรไปนำจ้า สมุนไพรในบ้านจ้า ปลูกเอง เอาแมงลักลงไปอีกก่อน มักแกงแมงลัก มักหลายคือแกงแมงลักอะจ้า เป็นสมุนไพรไปนำพร้อมเลย นี่จ้า สุดท้ายก็เอาไข่ผำเฮาลงไปเลยจ้า จักสิน้ำหน่อยน้ำหลายเด้ เบิ่งก่อน น้ำเพิ่นหลายซะละ ไข่ผำเฮาลงไปเลย ผักไข่ผำ บ่คนก็ได้เด้อจ้ะ สุกง่าย แกงไข่ผำ แกงไข่ผำจ้า เคยกินกันบ่ ปล่อยให้เดือดอีกสักครู่จ้า เสร็จแล้วจ้า แกงไข่ผำข่อย พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟ ตักใส่ถ้วยเลย มาเด้อบาดนี้ ผู้ใดอยาก ไผเคยกินบ่จ้า แกงไข่ผำเขียวๆ มาจ้ะมา